รีวิวเคสฟันล่างคร่อมบน สามารถทำฟันเสร็จให้หายคร่อมภายในหนึ่งเดือน เดี๋ยววันนี้หมอหลินจะพาไปดูน้องกุลกัญญานะคะ น้องกุลกัญญาฟันล่างคร่อมบนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ เราเพิ่งจะติดเครื่องมือกันไปเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วเนาะสองห้าหกห้า <laughs> เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้ฟันออกมาภายในเดือนหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
อาโชว์กล้องดูหน่อย อืม ก็คือออกตั้งแต่เดือนมกราเนาะ เดือนนี้เราเลยมาถ่ายดูนะคะ เดี๋ยวโชว์ก่อนจัดเป็นยังไง ให้เพื่อนๆดูหน่อยนะคะ ตอนแรกก็ฟันล่างคร่อมบนเนาะ เออ ตอนนี้มั่นใจขึ้นไหมคะ
มั่นใจขึ้นค่ะ
ไหนยิ้มโชว์กล้องหน่อยสิคะ ที่เหลือก็จะเป็นการจัดฟันล่างให้เรียบ แล้วก็จะดึงข้างล่างเข้าไปหน่อยเนาะ ไหนปิดปากโชว์กล้องหน่อย คือคนฟันล่างคร่อมบนนะคะคางจะค่อนข้างที่จะเด่นนิดนึง ถ้าฟันเข้าไปแล้วเนี่ย ก็มักจะหน้าตาดีเลยค่ะ ส่วนใหญ่เนาะ แต่ว่าเคสนี้หมอคิดว่าหมอจะเอาฟันข้างล่างเข้าไปอีกนิดนึง คางจะได้เด่นน้อยลงนะคะสำหรับคนที่อยากจะทำก็คือก็ต้องใช้ความร่วมมือเนาะ เพราะว่าเคสฟันล่างคร่อมบนนะคะ เดี๋ยวจะต้องมีการปักน็อตแล้วก็คล้องยางด้วยค่ะสำหรับคนที่ฟันล่างคร่อมบนนะคะ ไม่ใช่ทุกเคสที่จะต้องผ่าตัดเนาะ อย่างเคสนี้ก็ถือว่าฟันล่างคร่อมบนระดับหนึ่งไม่ถึงกับว่าเยอะนะคะ เดี๋ยวหมอหลินจะเอาเคสที่ เป็นเยอะกว่านี้มาให้ดูในคราวหน้านะคะ ใครอยากปรึกษาก็เมนมาถามหมอข้างใต้นี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ